ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน อี พี สองร้อยหกสิบเก้า ตอน ทำไมใครให้ฉายาหลวงปู่สวงว่า ผู้วิเศษแห่งภูตะแบง เราต่างเคยได้ยินคำร่ำลือมาเป็นเวลานานแล้วว่า ตามตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชานั้น ต่างเต็มไปด้วยป่าดงดิบ มีอันตรายทั้งจากกับดักระเบิดแทบจะทุกฝีก้าว สัตว์ร้าย โรคภัยไข้เจ็บ ภูตผีปีศาจ แต่ที่ตรงนั้น กลับเต็มไปด้วยผู้ที่มีวิชาอาคม พระผู้วิเศษ ฤาษีชีไพร ที่ต่างหลีกเร้นซ่อนกายเพื่อหาความสงบ ในการบำเพ็ญตบะญาณอันแรงกล้า พระผู้วิเศษ และฤาษีชีไพร โยคีที่กล่าวถึงเหล่านั้น หลายท่านมีอายุเกินกว่าร้อยปีขึ้นไปทั้งนั้น อำนาจจิตจากการบำเพ็ญตบะญาณ ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่ ทำให้ฤาษีโยคี และพระผู้วิเศษทั้งหลาย สามารถชนะกาลเวลา รักษาสังขาร มีอายุยืนนานนับร้อยนับพันปี เล่าว่าสมัยก่อนนั้น ท่านเหล่านี้เดินธุดงค์ไปยังภูเขาควายและป่าลึก ในจำนวนฤาษีแถบจำปาสักนั้น บางท่าน ก็มีอายุหลายร้อยปี นั่งนิ่ง จิตดิ่งอยู่ในญาณสมาบัติ จนบางท่านร่างกายกลายเป็นหิน มหาโยคีฤาษีเหล่านี้ไม่ตายนะ แต่จิตอยู่ในฌาน บางท่านถอดจิตไปชั้นพรหมโลก ที่เป็นฤาษีโพธิสัตว์ก็มี ท่านเหล่านี้มีฤทธิ์มาก แม้ต้องการออกโปรดสัตว์ก็ใช้อำนาจจิต สลายสิ่งห่อหุ้มร่างกายออกเป็นจุลมหาจุล เที่ยวออกโปรดสัตว์ได้ตามสบาย ท่านเหล่านี้ แม้ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ ท่านเหล่านี้ แม้จะไม่ได้ฟังธรรมจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็จะบรรลุไม่ตกต่ำ เรื่องเหล่านี้ดุจดั่งนิทานปรัมปรา แต่สำหรับชาวชนบทห่างไกล อย่างเมืองสุรินทร์ ศรีสะเกษนั้น ชาวบ้านแถบนั้น กลับมีพระผู้วิเศษที่มีวัดปฏิปทา ดุจดั่งมหาฤาษีโยคี ที่เคยเล่าลือกันไว้ไม่มีผิด นั่นคือ หลวงปู่สวง ผู้วิเศษแห่งภูตะแบงนั่นเอง ด้วยว่าวัดปฏิบัติ และความเป็นมาของหลวงปู่สวงนั้น ลี้ลับ ไม่มีใครรู้ว่า แท้ที่จริงแล้วท่านคือใคร ต่างก็ล่ำลือไปต่างๆนานา บางคนก็เชื่อว่า ท่านคือขรัวขี้เถ้า หนึ่งในคณะโลกอุดรที่ร่ำลือกัน ไม่ว่าหลวงปู่สวงจะเป็นใครก็ตาม แต่ที่แน่ๆก็คือ หลวงปู่สวงนั้นมีอายุยืนยาวมาหลายร้อยปีแล้ว เห็นกันมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย มีอายุเฉลี่ยอย่างต่ำ ก็ไม่น้อยกว่า สองร้อยเจ็ดสิบห้า ปีอย่างแน่นอน ทั้งยังมีฤทธิปาฏิหาริย์เป็นที่อัศจรรย์อีกด้วย เช่น หุงข้าวหม้อเล็กนิดเดียว แต่ก็แจกจ่ายเท่าไหร่ก็ไม่หมด สามารถเดินหน ย่นระยะทางได้ มีความสามารถแบบผู้ทรงอภิญญาสมาบัติอย่างน่าอัศจรรย์ รู้เห็นมิติต่างๆ เข้าออกดินแดนลี้ลับไปมาอย่างอัศจรรย์ยิ่ง ในอดีตที่ผ่านมา เคยมีทั้งพระและฆราวาส ที่ได้ร่วมเดินทางเข้าสู่ดินแดนลี้ลับแห่งเขมร และเป็นประจักษ์พยาน ถึงสิ่งลี้ลับในโลก ที่ซ่อนเร้นสายตามนุษย์ปุถุชนทั้งหลาย เช่น ดินแดนที่มีทองคำและเพชรพลอย งอกออกมาจากดินอยู่ตามลำธารอย่างเป็นธรรมชาติ เมื่อลองเอามือไปหยิบจับดู ทองคำที่งอกออกมาจากดินนั้น อ่อนนิ่ม คล้ายกับเทียนโดนไฟลน แต่กลับไม่สามารถจะดึงให้ขาดออกมาได้ เป็นเรื่องน่าแปลกเป็นอย่างยิ่ง หลวงปู่สวง จะบอกทุกคนเสมอ เพียงคำเดียวเท่านั้น แต่ก็มีความหมายที่ลึกซึ้ง เช่น ว่าของของเขา ซึ่งนั่นก็หมายความว่าไม่ใช่ของของเรา คำว่าของเขา อาจจะหมายถึงมันเป็นของธรรมชาติ เป็นสมบัติแผ่นดิน เป็นของผู้ที่มีบุญญาธิการเท่านั้น ดังนั้นผู้ที่พบเห็น จึงได้แต่ดู และเก็บเรื่องราวเหล่านี้เอาไว้ในความทรงจำเท่านั้น ถือว่าเพียงเท่านี้ ก็เป็นบุญวาสนาของชีวิตที่ได้เห็นของจริง ว่าในโลกนี้ ยังมีสิ่งที่เราไม่รู้ไม่เห็นอีกมากมายนัก หลวงปู่สวง เป็นตัวอย่างของผู้ละโลก พร้อมทั้งแสดงความจริงในศักยภาพของจิต อันเป็นไปตามพระธรรม คำสอนของพระศาสดา ได้เป็นอย่างดีที่สุด แม้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา หลวงปู่จะพูดน้อยและแผ่วเบามากๆแต่การกระทำของท่านนั้น ยิ่งใหญ่กว่าคำพูดเป็นหมื่นเป็นแสนคำ หลวงปู่สวง พระผู้พ้นไปจากโลก และความนึกคิดของปุถุชน ผู้มีจิตเมตตาไม่มีประมาณ และเป็นแสงสว่างให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ผู้เป็นที่พึ่งให้กับผู้ที่ยังเวียนว่าย ในสังสารวัฏ ผู้เขียนเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า พระผู้พ้นโลก ย่อมเป็นผู้ที่มัจจุราชไม่เห็นตัว มัจจุราช ย่อมไม่อาจทำอันตราย แก่ผู้พ้นโลกไปแล้วได้ฉันใด หลวงปู่สวง ย่อมเป็นพระผู้อยู่เหนือสมมุติทางโลก รวมทั้งความตายด้วยฉันนั้น ท่านลองนึกย้อนหลังกลับไปดูว่า อิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่สวง ได้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากคนนั้น จากคนนี้ ที่มีเกิดขึ้นอย่างที่ไม่น่าจะเป็น จนกระทั่ง ได้มีผู้ศรัทธาในตัวของหลวงปู่มากมายมหาศาล เพราะว่าจากปากต่อปาก ทำให้เรา คิดเสมอเลยว่า หลวงปู่ ไม่ได้หายไปไหน หลวงปู่ ยังคงอยู่กับเรา ตราบนานเท่านาน โอวาทธรรมของหลวงปู่สวง ถ้าความเพียรของเรากล้า มันเผาได้หมดทุกอย่าง เผากิเลสได้หมด เผาความโลภ ความโกรธ ความหลง ออกจากหัวใจของสัตว์โลก เผาได้หมดทุกอย่าง ในร่างกายของเรานี้ อะไรจะมาขวางไม่ได้ จะมาปิดบังไม่ได้ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคีเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ